ตอนนี้ท่านฤาษีนอนหมดสติอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไป ตอนนี้ท่านฤาษีนอนหมดสติอยู่นะ ไป สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับพี่พี เอฟ ซี ก็วันนี้นะผมเนี่ยจะมาเยี่ยมท่านฤาษีนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไปฝั่งพม่าเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายวันเลยไม่รู้ตอนนี้เนี่ยท่านฤาษีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับพี่ เอฟ ซี ผมกับวันนี้ ไม่ได้กลับดิวันนี้ผมก็มาคนเดียวนะซึ่งตอนนี้น้องบายก็พักฟื้นอยู่นะครับพี่ เอฟ ซี เดินมาก็ขามันล้านะครับผมก็อยากจะมาหาท่านฤาษีนะครับมากราบท่านฤาษีก็เลยมาเพียงลำพัง นะครับ พี พี เอฟ ซี ก็โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมนะครับจะขอตัวเดินทางเข้าไปหาท่านฤาษีก่อนนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปด้วยนะครับ พี พี เอฟ ซี ครับก็โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางเข้าไปด้านในกันเลยนะครับ พี เอฟ ซี ไป ก็ผมเนี่ย ไม่ได้อยู่ทางนี้นานนะดูดิ ไฟเนี่ยไหม้ป่าไปหมดเลย นะครับ พี่ พี เอฟ ซี โอ้โหคือเกรียมหมดเลยนะครับดีนะว่ามีห้วยกั้นไม่งั้นฝั่งนี้ก็น่าจะโดนไหม้ไปด้วยนะครับดูดิ พี พี เอฟ ซี น่าจะเกิดจากการจุดเนี่ยแหละผมว่าเนี่ยสาเหตุหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นคนจุดซะมากกว่า นะครับ ไฟเกิดเองตามธรรมชาติเนี่ยคือยากมากนะครับโอเค พี พี เอฟ ซี เดี๋ยวเราเดินทางขึ้นไปหาท่านฤาษีกันต่อดีกว่าครับไป เมื่อกี้ผมก็ได้ไปดูท่านฤาษีเนี่ยตรง ฮะ เสียงอะไรวะ ฮะ เฮ้ย เกตทาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครวะ ตัวดำเมี่ยมเลยเว้ย เจอปะตัวเนี่ยดำเมี่ยมเลยนะ ใครใคร เหมือนมันโยนไล่ผมเลยนะ เจอปะ นะนะ เหมือนมันโยนจะไล่ผมอะ เหมือนสัตว์ประหลาดเลย อสุรกายหรือเปล่าพี่ พี เอฟ ซี ดูดิ ใครใคร ลองขึ้นไปดู ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ สูงดีนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นตัวอะไร คล้ายๆอสูรกาย เมื่อกี้ ไม่ได้หรอวะ ไม่ได้หรอวะ ใช้ดูทางที่ผมขึ้นมาดูเด็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะ หนึ่งกำลังใจให้ผม นะครับ ไม่ได้แล้ววะ ไปไหนเราก็ไม่รู้นะ ไหนแล้ววะ เฮ้ย ท่านฤาษีพี่พี่ เอฟ ซี ท่านฤาษีนั่งสมาธิอยู่บนนู้น เฮ้ย รีเมรีเมอร์ดาเออนะ รีเมอร์ดาเออนะ เฮ้ยมันอยู่นั้นมันอยู่นั้น ใจแต่รู้ลิ นั่นนั่น นั่น อสูรกาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวดำเมี่ยมเลยนะ ลีเมอร์ดาเออ ไปทางโน้นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้อู้ เจอป่ะ เจอมันป่ะ เลมาดาเออนะ เหมือนมันระแวงนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวปืนยิงเลย ไปซัดเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรวะ เฮ้ยไม่ทำไรละร่างกายคุณท่านฤาษีเหรอ ใช่ป่าวะ ใช่ป่ะ พี เอฟ ซี เมื่อด้าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เหมือนใช่นะเฮ้ยมันกำลังทำลายร่างกายท่านฤาษี ใจลีเจ้าลีนะลีเจ้าลีลี มันลากท่านฤาษีไปนู่นน่ะโคตรไวเลย ดูดิ เสียงอะไรวะ เฮ้ย ได้ยินเสียงไหม เสียงอะไรผมไม่รู้นะ ตอนนั้นท่านฤาษีโดนลากขึ้นไปด้านบน นะครับ คือมันลากขึ้นไปเนี่ย ไวมากๆนะครับ เสียงจากสองคน เสียงอยู่ข้างบนเนี่ย ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย มันกำลังตีท่านฤาษี ท้องท้อง อสูรกายกำลังตีท่านฤาษี ท้อง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปไป ไป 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 เฮ้ยเฮ้ย ผมก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไป ไป ไปเนี่ยก็เก็บพ่อเนี่ย ไป ไป ไปไป ตอนนี้มันกำลังจะทำลายเลยนะ ผมก็ไม่รู้จะเข้าไปยังไงดี ผมก็กลัวมันทำร้ายผม แต่ท่านฤาษีนอนหมดสติอยู่ตรงนั้นอะ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่ยอมไปใช่ไหม เอาไม้ไล่แทงมันแล้วมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะกัดมันกัดท่านฤาษีแล้ว ดีดีดีจาเลีย ไป ไป มันจะลากไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย ไป อะ ไปไป เฮ้ย ไป เมื่อกี้เนี่ยกล้องมันเป็นไรไม่รู้นะครับอยู่ๆเนี่ยดับไปผมเนี่ยโดนมันฟาด ตรงนี้นะ อ๋อตอนนี้ท่านฤาษีเนี่ยโดนลากไปนู้นแล้ว แต่ผมเนี่ยโดนมันฟาดกับไม้เนี่ยเข้าจังๆนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยอยู่ๆกล้องก็ตกแล้วก็ดับไปนะครับพี่พี เอฟ ซี โดนมันฟาดเข้าตรงนี้เต็มๆเลยนะเมื่อกี้ อ๋อปวดเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้ท่านฤาษีเนี่ยโดนลากไปทางนู้นนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินตามไปต่ออ๋อ อยู่เมื่อกี้กล้องตัดไปนะพี่พี เอฟ ซี ไปเราไปช่วยท่านฤาษีต่อ อ๋อ มันลากไปทางไหนเราก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยรอยลากมันหรือเปล่า อ๋อ ไม่รู้มันขึ้นไปตามทางนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่กล้าขึ้นไปมั่วซั่ว นะ เฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงเดิน ได้ยินกันหรือเปล่าครับ ได้ยินเสียงเดิน ทางนั้นนั่นแหละ ได้ยินเสียงเดิน ทางไหนวะ ทางไหนวะ ได้ยินเสียงเดินไหม ผมได้ยินอยู่นะ ทางไหนวะ จะ เฮ้ย นี่ไงนี่ไง เฮ้ย ทำอะไรของมันวะ ท้อง มันตีอะไรวะ เฮ้ยมันตีท่านฤาษี เฮ้ยเฮ้ย ไป ไปไป เฮ้ยเฮ้ย ไปไป มันลากท่านฤาษีลงมาที่เดิมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป ตอนนี้ท่านฤาษีนอนหมดสติอยู่นะ ไป เฮ้ย มันพยายามจะปลุกสะกิดนะ ไป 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 ผมไม่กล้าเข้าใกล้มันเท่าไหร่นะไป ไป ใจไว้ ใจพ่องละ ใจรีบพ่องละเนี่ยเหลือเกินนะ คนป่าบ้าพลือ เหมือนมันตกใจนะท่านฤาษีหมดสติหรือเปล่า แล้วผมจะไปช่วยท่านฤาษี ไปเลยนะ ไป เฮ้ยมันลงไปข้างล่างนะเอาคุณทางนั้นนะมาดูก่อนได้ ไปอังกิซู ไปเลย เดี๋ยวอังกิซู ไปเลย ไป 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 ไปดูท่านฤาษีไปดูอาการท่านฤาษีก่อน ท่านครับ ท่านครับ ท่านฤาษีครับ ท่านฤาษีครับ โอ้โหบาดตัวท่านเนี่ยมีแต่แผลนะครับพี่พีเอฟซีผมจะขออนุญาตปลุกแกก่อนนะ ท่านครับ ท่าน ท่านครับ คือไอดีเซอร์ท่าน ท่านครับ ท่านครับ ตอนนี้แกไม่ได้สติเลยนะ ท่านฤาษีครับ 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 ท่านครับ เอาไงดีวะ นี่ท่านไม่ได้สติเลยนะ ท่านครับ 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 ปาตัวแกเนี่ยมีแบบแต่รอยขีดข่วนนะครับพี่ เอฟ ซี ท่านครับ ท่านครับ ท่าน ท่านครับ ตอนนี้เนี่ยแกไม่ได้สติเลยนะโอเคครับเดี๋ยวไงผมขออนุญาตปลุกท่านฤาษีก่อนนะครับพี่ พี เอฟ ซี ครับคือตอนนี้แกไม่ได้สติเลยนะซึ่งไอ อสุรกายเนี่ย มันเดินลงไปด้านล่างแล้วนะครับพี่ พี เอฟ ซี ซึ่งมันเนี่ยไปท่านฤาษีนะไม่รู้ว่าโดนตรงไหนบ้างผมจะขอดูแลท่านฤาษีก่อนนะ ก็มันเนี่ยผมเห็นมันลงไปข้างล่างนะครับโอเคผมขออนุญาตปลุกท่านฤาษีก่อนนะพี่ พี เอฟ ซี ท่านฤาษีครับ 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 ท่านครับ ท่าน ท่านครับ ท่าน ก็ตอนนี้เนี่ยท่านฤาษีเนี่ย ได้สติแล้วนะครับพี่ พี เอฟ ซี เจอไหมตามร่างกายกันเนี่ยมีแต่รอยบาดแผลนะครับมีรอยขีดข่วนนี่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพยุงแกลงไปด้านล่างนะครับพี่ พี เอฟ ซี ครับก็ตอนนี้แกปลอดภัยแล้วนะแต่ผมเนี่ยจะไปเอาที่นั่งให้แกก่อนนะครับ ดีนะครับที่ท่านเนี่ย อ่าไม่เป็นไรมากดีนะที่ผมมาช่วยทันนะครับพี่ พี เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่าน ไปข้างล่าง ท่านครับไปครับ เดี๋ยวผมพยุงไปเรื่อยๆครับ ไปครับท่าน อ๋อ อันนี้ท่านเดินไม่ค่อยไหวนะครับ ต้องคอยพยุงแกนะ นี่นะพี่ เอฟ ซี ต้องคอยพยุงแกเดินไปเรื่อยๆนะครับ ระวังล้มนะครับท่านตอไม้เยอะเฮ้ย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 อ๋อ มันก็ลื่นด้วยนะ นี่ ไม่รู้อสูรกายเนี่ย มันไปทางไหนแล้วเหมือนกันนะครับ โอเคค่อยๆเดินครับท่าน โอเคครับพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งท่านฤาษีก่อนนะครับแล้วก็จะดูแลท่านฤาษีก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงครับเนี่ยผมก็ได้ไปส่งท่านฤาษีที่ถ้ำแล้วนะท่านก็ปลอดภัยนะครับท่านไม่เป็นไรมากนะครับแค่มีแบบเอ่อรอยขีดข่วนเฉยๆนะครับพี่ พี เอฟ ซี ก็โอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมนะครับจะขอตัวเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวผมไว้เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอายาแก้ปวดแล้วก็พวกผลไม้เนี่ยมาให้ท่านด้วยนะครับพี่ พี เอฟ ซี ครับโอเคครับยังไงผมต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับและก่อนอื่นเนี่ยต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับพี่ พี เอฟ ซี ครับโอเคครับยังไงเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาพี่ พี เอฟ ซี เนี่ยแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ พี เอฟ ซี ครับ